ค่ะ ที่เรารู้จักกันได้นะคะ ก็เพราะว่าวันนั้นน่ะ เราไปเรียนพิเศษด้วยกันค่ะ แล้วก็ <laughs> ก็คือว่าฝนมันตกแล้ว เราก็รีบกลับบ้านแล้วคราวนี้ก็แบบ เออก็ไม่มีรถกลับอะไรอย่างงี้คือคุณพ่อกับคุณแม่ก็ไม่ว่างมารับ แล้วรถมันก็หมดเที่ยวแล้วด้วย เดมก็เลยแบบอาสาไปส่งที่บ้าน ก็รู้จักกันมาตั้งแต่วันนั้นค่ะ ก็คือก็คุยกันผ่านทางโซเชียลค่ะ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook LINE อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุยกันมาตลอด ก็เริ่มรู้สึกดีด้วยค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นเราก็ตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็คบหากันมาค่ะ
ครับ ผมเจอรูปโปรเขาในเฟซนะครับ เห็นว่าน่ารักดี ตอนแรกก็ไม่ได้อะไรแต่ทีนี้พอรู้ว่าเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนผม ก็เลยไปคุยด้วย ปรากฏว่า รู้สึกถูกคอ แล้วแบบ เขาก็น่ารักอะ สุดท้ายแล้วก็ ชอบกัน ครับ
เฮ้ยคู่นี้มันคบกันนานยังวะ
บ้าไม่คบกันหรอก กูเนี้ยคบกันมา2-3 วันแล้ว
เฮ้ยบ้า2-3 วันจะเป็นแฟนกันเลยเหรอ
ใช่หรือ กูว่าใช่ว่ะ
เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะ
ใช่ป่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คู่เนี้ยเขาคบกันตั้งนานแล้ว เดมเป็นคนแอบชอบนุ่นก่อน
จริงดิ
จริงจริง
ใช่ป่ะ
เออเดมกระเป๋าที่ฝากไว้ยังไม่ได้คืนเลยอ่ะ
อยู่ไหนอะ
นี่ไง ขอดูหน่อยได้ปะ
จะดูทำไม
พี่อยากดูเฉย
อ๋อได้
ๆเดม แกพูดของนี้ดิ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เขาใช้น้ำฉุกเฉินอะ
แล้วจะฉุกเฉินอะไร
แล้วเขามีแฟนเป็นใครอะเขามีคนเดียว ทำไมอะนุ่น นุ่นไม่ไว้ใจเขาเหรอ
ไว้ใจดิก็เราเป็นแฟนกันนะ
นุ่นบอกนุ่นก็ไว้ใจเขาอะ แล้วอย่างนี้
เดม
หึ
เขากลัวท้องอะ
นุ่น ไม่ต้องกลัวหรอก จำสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าไม่ได้หรอ พ่อน่าจะช่วยเราได้นะ ไม่ต้องกลัวหรอกนุ่น ยังไงก็ไม่ท้อง เชื่อเขาดิ
อืม ฮัลโหล เดมเหรอ
ฮัลโหลนุ่น วันอาทิตย์นี้ มาติวหนังสือที่โรงเรียนปะ มันใกล้สอบแล้วอ่ะ
เออ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
เออ อ๋อ โอเคโอเค ไม่เป็นไร งั้นเองก็ อย่าอยู่บ้านแล้วกันนะ เออ นี่แหละ
โอบกอดฉันไว้ และนำทางฉันไป สู่ดินแดนแสนไกล ในคืนนี้ อย่าปล่อยให้ฉัน เป็นแค่คนสำคัญ ที่ทุกความต้องการเริ่มกัดกินจิตใจ หมดเรี่ยวแรงต้านทานอ่อนแอเหมือนคนหลงทางสิ่งที่ไขว่คว้าเริ่มจางหายไป เฝ้ารอเธอเยียวยา อยู่ในทะเล น้ำตา ให้ฉันได้รู้สึกว่ายังหายใจ ทรมานเหลือเกิน